สวัสดีเมื่อชาว Step Geek ด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับ LG วี ยี่สิบ นั่นเองฮะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Step Geek อีกครั้งหนึ่งนะฮะรายการที่ทำให้คุณพบกับการ review มือถือรูปแบบใหม่จริงฮะเพราะเรานั้นไม่มีพักแล้วก็ไม่มีพวกนั่นเอง อย่างที่ทุกคนทราบครับว่าเมื่อประมาณสอง สาม สี่ ห้า วันที่แล้วเนี่ยนรุได้เดินทางไปต่างประเทศนั่นคือประเทศฮ่องกงนั่นเองนะฮะและมีโอกาสได้จับเจ้า LG วี ยี่สิบ แบบเต็มๆถึง สี่ วันนั่นเองนะฮะวันนี้เราจะมาดูกันว่า LG วี ยี่สิบ มันน่าซื้อหรือเปล่านะฮะแต่สำหรับเราเนี่ยเราบอกเลยว่าทีเด็ดของ LG วี ยี่สิบ ซ่อนเอาไว้เยอะมากๆ แล้วเดี๋ยวเรามารู้กันแน่นอนว่าทีเด็ดของมันคืออะไร LG วี ยี่สิบ เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าตัวเครื่องนั้นมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะหลายๆคนบอกว่าอุ๊ยพอจอใหญ่ปุ๊บไม่เอาแล้วก็มีเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่มีนะฮะ LG วี ยี่สิบ จะมีปุ่มนี่นะฮะเอาไว้ ปลดฝาหลังออกเลยนะครับพอกดปุ๊บ เนี่ยเมื่อถอดออกมาปุ๊บนะฮะคุณก็จะเจอกับตัวแบตเตอรี่นะฮะสำหรับตัวที่นดุดใช้นี่เป็นตัวแบบซิมเดียวนะฮะแล้วก็ข้างบนจะใส่ Memory Card เพิ่มได้นะปุ่มนี้ปุ่มสแกนนิ้วนะฮะจะมีเลนส์คู่นะฮะเดี๋ยวเราได้รู้กันแน่นอนว่าเลนส์คู่นั้นเอาไว้ทำอะไรบอกเลยว่าเจ๋งมากๆแล้วมันก็จะมีการใช้งานที่แบบเฉพาะทางมากๆแล้วก็ประยุกต์ใช้ได้อีกหลายแบบด้วยนะก็เดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะเวลาประกอบก็ทำได้ค่อนข้างดีฮะตัวเครื่องเนี่ยเอ่อ ก็งานประกอบของ LG เนี่ยมันค่อนข้างจะดีมากๆอยู่แล้วนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะจากมุมนี้เลยแล้วก็จะไม่มีปุ่มอยู่ข้างนอกนะฮะจะเป็นปุ่ม on screen ทั้งหมดอันนี้ได้ดูติดกระจกกันแตกไว้แล้วนะฮะจะเห็นว่ามีขอบรอยบ้างเล็กน้อยนะเพราะว่าจอมันจะโค้งนิดนึงก็จะติดยากนิดนึงที่ฮ่องกงเขาติดมาให้ได้แค่นี้นะอ่ะสำหรับตัวนี้นะฮะหูฟังนะฮะหรือว่า earpiece อยู่นี้นะฮะกล้องหน้าของเขานะฮะจะมีฟังก์ชันทีเด็ดด้วยเดี๋ยวเราได้เห็นแน่นอนว่าทีเด็ดนั่นคืออะไรจะเห็นว่าใน background จะคือมีคำว่า บี แอนด์ โอ นะฮะ บี แอนด์ โอ เนี่ยจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ด้วยนั่นก็คือ Bang and Olufsen นะฮะเป็นแบรนด์เกี่ยวกับการทำหูฟังนะฮะที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วเสียงนี่อื้อหือดีมากๆข้างหลังมีสกรีนไลน์นะฮะ วี ยี่สิบ อยู่ตรงนี้นะฮะรูเสียบนะฮะลำโพง สามจุดห้า ยังมีอยู่นะฮะเป็น ยู เอส บี Type C แล้วก็มีลำโพงอันเดียวตรงนี้นะฮะตรงนี้เป็นไมโครโฟน นะฮะก็สำหรับหน้าตาของ ยู ไอ นะฮะก็ทำอย่างนี้เลยแล้วความเร็วเนี่ยของเครื่องนี้ต้องบอกว่าเร็วเยี่ยงปีศาจเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูสเปคด้วยกันดีกว่าฮะหน้าจอเป็นแบบขนาด ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะฮะความละเอียดแบบ สอง เค ฮะหรือว่า ทู เค นั่นเองกล้องหลังที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะฮะ แรมนะฮะสี่ Snapdragon แปดสองศูนย์ แบตเตอรี่ สามพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะฮะ ตัวนี้ ก็เป็นจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะฮะเคลือบด้วย Gorilla Glass สี่ นะฮะตรงนี้จะมี Second Display นะฮะตรงนี้มุมนี้เดี๋ยวเราได้ดูแน่นอนว่า Second Display นั้นทำอะไรได้บ้างนะฮะเป็น Snapdragon แปดสองศูนย์ นะการ์ดจอเป็น Adreno ห้าสามศูนย์ นะฮะ ROM หกสิบสี่ RAM สี่ นะฮะตัวนี้กล้องหลังเป็นแบบ สิบหก ล้านพิกเซลนะฮะค่า เอฟ หนึ่งจุดแปด นะฮะแล้วก็อีกตัวนึงเป็น แปด ล้านพิกเซลค่า เอฟ สองจุดสี่ มี โอ ไอ เอส กันสั่นด้วยกล้องหน้านะฮะความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะค่า เอฟ หนึ่งจุดเก้า นะฮะก็ถ่ายที่มืดได้ค่อนข้าง work มากๆโอเคจริงๆแล้วทีเด็ดตัวนี้นะฮะถามว่ามีอะไรเผื่อใครแบบดูมาสักพักนึงแล้วยังงงๆอ่าตัวนี้ ที่เด็ดของเขาจะมีอยู่ประมาณสัก สี่ห้า อย่าง อย่างแรกเครื่องเร็วมาก เพราะว่าเป็น Snapdragon แปดสองศูนย์ อย่างที่สองฟังเพลงดีมากเพราะใช้ บี แอนด์ โอ แล้วเสียงมันดีจริงๆแล้วดูลองฟังแล้วเออเสียงมันดีจริง อย่างที่สามนะฮะจอจอภาพเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันดูแล้วไม่หลอกตา แล้วก็สีสันดูเป็นธรรมชาติดี ดูแล้วไม่แสบตาถือนานๆแล้วรู้สึกสบายใจนะฮะสี่เลย นี่คือทีเด็ดเลยฮะ กล้องคู่ด้านหลังอยู่ในระดับสุดยอดจริงๆ เดี๋ยวเราได้ดูกันแน่นอนว่ามีอะไรที่น่าดูถึงว่าสุดยอดนะฮะ และอันดับที่ห้านะฮะคือเรื่องของการเพิ่ม Memory Card ได้นั่นเองฮะส่วนใหญ่ flagship รุ่นสูงๆจะเพิ่ม Memory Card ไม่ได้ ตัวนี้เพิ่มได้นะฮะ เป็นแบบซิมเดียวนะเพิ่มได้ มันจะมีรุ่นสองซิมด้วยนะในมีรุ่นสองซิมกับรุ่นซิมเดียวก็ดูดีๆแล้วกันเวลาเราเลือกนะฮะ อันนี้ก็เอามาให้ดู performance แบบหลักๆละกัน เพราะว่าเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยจุกจิกเล็กน้อยเนี่ย เอาไปดูตอนซื้อละกันนะฮะสำหรับตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับหน้าตา ยู ไอ แบบนี้ฮะ ก็จะเห็นว่าจะมีการใช้ ยู ไอ ที่แบบไม่เหมือนกับ Pure Android เพราะว่ามันเป็น ยู ไอ ของ แอล จี เองนั่นเองนะฮะ ปุ๊บ ก็มี About Phone นะฮะ ตัวนี้ตัวซอฟต์แวร์นะฮะ จะเห็นว่าเป็น Android เจ็ดจุดศูนย์ แล้วสำหรับใครที่ต้องการนะฮะ Android เจ็ดจุดศูนย์ ตัวนี้ก็ให้คุณได้แล้วนะฮะ ใน เจ็ดจุดศูนย์ เลยทีเดียวนะฮะ หน้าจอนะฮะ Second Screen ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ปรับแต่งนะฮะ นะฮะ เวลาเราเข้ามาตรงนี้ปุ๊บเรากดปุ่ม สาม จุดนี้นะฮะ ก็จะมีบอกว่าเราต้องการอะไรบ้างนะฮะ ก็ทุกคนจะเห็นว่าจะมีนดุดเขียนไว้ว่า Step Geek เป็นเบอร์เนี่ย มี Signature ฮะ Signature ก็เหมือนเป็นลายเซ็นของเรานะฮะ เข้าไปปุ๊บก็สามารถปรับแต่งได้หลายแบบนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะเลือกฟอนต์ได้ด้วยนะฮะ ปรับฟอนต์ต่างๆขึ้นมา อย่างนี้นะฮะ หลังจากนั้นเราจะปรับอย่างอื่นได้อีกนะฮะ มี Quick Tool มี Quick Contacts นะฮะ มี Recent App แอปที่เราเพิ่งเปิดมา หรือจะเป็น upcoming plan นะหรือว่า อีเวนท์ที่มันกำลังจะมาถึงตรงนี้เนี่ย Second Space สามารถจัดการได้เป็นอย่างดีนะฮะ แล้วก็สิ่งที่เราชอบมากๆก็คือมีตัว Toggle อย่างที่บอกเป็น Quick Tool นะฮะ ก็สามารถที่จะแบบเลือกที่แบบปิด Wi-Fi นะฮะ หรือว่าไอจากตรงนี้ได้เลยนะฮะ ตัวนี้แบบเข้าอย่างเงี้ย เห็นปะเข้า File Manager อย่างเงี้ย คือเข้านาฬิกาอย่างเงี้ย คือมันเข้าได้เลยอะแล้วมันเราว่ามันค่อนข้างโอเคมากๆสำหรับการใช้งานตรงนี้นะฮะ ก็สามารถเลือกได้อีกนะ สมมติเราเข้าแอป Shortcut ไปใช่ไหมฮะ สมมติเราดูจะเลือกว่าอยากจะใช้แอปพลิเคชันอื่นๆที่ไม่ใช่ตรงนี้อีก ก็สามารถที่จะ add เข้าไปได้นะฮะ ตัวเนี้ยมันเจ๋งตรงที่ว่า โอ้โอต้องลบอันนึงแล้วแหละนะฮะ ลบเอาไว้สักสามอันก่อน โอเค เราเพิ่มนะฮะ เพิ่มได้ทั้งหมด ห้า อันนะฮะนดุก็เอา Facebook ไว้ละกันเนาะ เอา Page Manager เพราะว่าต้องตอบงานทุกคนนะ ไว้คุยกัน A อยู่ในหน้า Page Manager ของเรา เอ้ย เจอแล้ว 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 ปุ๊บ นะฮะ หรืออีกอันนึงเป็นอะไรดี อืม YouTube ละกัน นะฮะ เสร็จแล้วปุ๊บ กด back ออกไปนะฮะ save เรียบร้อยฮะพอปรับมาปุ๊บจะเห็นเลยว่ามี Facebook แล้วก็มีการบอกด้วยว่าแจ้งเตือนด้วยว่ามีกี่อันอะไรยังไงโอ้โหคือเด็ดมากจุดนี้เด็ดมากนะฮะเราไม่เคยใช้มือถือ แอล จี แล้วแบบรู้สึกแบบ ประทับใจขนาดนี้มาก่อนนี่คือมือถือ แอล จี ที่ทำให้เราประทับใจแบบ รุนแรงมากๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารุนแรงยังไงนะฮะก็เอาเป็นตัวกล้องนี้แล้วกันนะฮะคุณจะเห็นว่าถ้าถ้านดุดถือแบบนี้เนี่ยก็คือนี่คือเลนส์ปกติฮะเวลาโฟกัสนะฮะเดี๋ยวดูเวลาเรา auto focus มันจะมีจุดขึ้นมาสีเขียวหลายอันเดี๋ยวดูนะ เห็นไหมเห็นไหมนี่คือการจับโฟกัสหลายจุดนะพร้อมๆกันแล้วถ้าเราปรับปุ่มนี้ฮะจะใช้เลนส์ตัวที่สองฮะ คุณจะเห็นว่ามันวายมากคือกลายเป็นกว้างแบบ กว้างมากๆบางคนถามว่าพี่ครับแล้วมันกว้างไปเพื่ออะไรเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันกว้างไปทำไมนะฮะรูปนี้ฮะ รูปนี้ใช้เลนส์แบบเลนส์ super wide หรือเลนส์แบบ wide ของ แอล จี วี ยี่สิบ ถ่ายนะฮะสิ่งที่เราได้คือ รูปนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ภาพแบบนี้หนึ่ง คุณต้องใช้เลนส์ที่ค่อนข้างวายมากสองคุณต้องแทบลงไปนอนกองกับพื้นอ่ะเพราะว่าภาพมันเหมือนถ่ายมุมเสยขึ้นไปซึ่งเลนส์ที่มันวายกว้างแบบนี้คุณทำให้คุณได้ภาพที่แบบ มุมที่สวยมากๆแล้วก็ยอดเยี่ยมดูดีมากๆนะฮะแล้วสีสันที่ได้เนี่ย คุณจะเห็นเลยว่าสีสันมันดูดีมากๆแล้วก็คมกริบเลยคมกริบเลยคือยอดเยี่ยมเป็นกล้องมือถือที่แบบ โอ้พระเจ้าอ่ะต้องพูดอย่างเงี้ยพอคุณได้ถ่ายแล้วคุณจะรู้แบบเออมันเจ๋งจริงว่ะพี่อะไรอย่างเงี้ยนี่คือ Times Square เราถ่ายนะฮะการที่คุณจะถ่ายมุมแบบนี้ได้ถ้าเกิดว่าซื้อกล้อง ดี เอส แอล อาร์ แบบนี้หรือว่า mirrorless ก็ตามแต่เราจะซื้อเลนส์ที่แบบวายขนาดนี้ระยะอะไรเงี้ยมันต้องใช้เงินอีกใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณพกมือถือเครื่องนี้ไปเหมือนคุณมีเลนส์วายหนึ่งอันที่ที่มันคุณภาพดีมากๆแล้วคุณดูแบบมันสวยมากๆมันได้ภาพที่แบบ ยอดเยี่ยมโดดเด่นแล้วก็ เหมาะกับการถ่ายวิวแบบสุดๆไปเลยนะฮะ อันนี้เราดูถ่ายแบบ ตัวเลนส์ super wide ก็จะถ่ายได้กว้างขึ้นแต่ว่าเลนส์พวกนี้ก็จะทุกคนจะเห็นว่าตรงขอบนะฮะมันจะโค้งเห็นไหมฮะมันจะโค้งนิดนึงนะฮะพวกนี้มันจะโค้งหน่อยเป็นเรื่องปกตินะฮะ มันจะเป็นเรื่องปกติมากแล้วก็แต่เราว่ามันก็ได้ภาพที่มีมิติที่แปลกตาขึ้นแล้วก็สวยขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะฮะรูปนี้เราค่อนข้างชอบนิดนึงเพราะว่าเวลาเราถ่ายเข้าไปในในตัวของฉากเนี่ยถ่ายออกไปปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเออว่ะมันดู โอเคนะมันดูแบบ ไล่แสงดีจังเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้คือคุณโยโย่นะฮะถ่ายไปก็ยอดเยี่ยมอะฮะเลนส์วายระยะที่ถือก็คือใกล้มากคือณดุจไม่จำเป็นต้องถอยไปไกลๆเพื่อให้เห็นทั้งหมดณดุจยืนใกล้ๆจำได้ว่ายืนจากคุณโยโย่ไม่ถึงไม่ถึงแขนหนึ่งอะนิดเดียว นิดเดียวฮะ ยืนใกล้ๆอันนี้เป็นกล้องหน้าแบบพอเราถ่ายแบบ เลนส์กว้างมากคุณจะเห็นว่า เห็นยันเห็นยันเท้าณดุจเลยนะฮะ คือกว้างแบบกว้างจริงๆกว้างมากๆนะฮะ ถืออย่างนี้นะฮะไปเที่ยวกันพอดีไม่มีคนถ่ายรูปให้เราใช้เลนส์ super wide ในการถ่ายปุ๊บได้ภาพหมดทั้งสองคนติดหมดนะฮะเราด้วยแล้วก็ฉากข้างหลังครบครันด้วยกล้องหน้าที่แบบ โดดเด่นมากๆกล้องหน้าก็ทำแบบ super wide ได้นะนะฮะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรขอเรียกว่า super wide แล้วกันเราไม่รู้จะเรียกว่าอะไรจริงๆนะฮะมันยอดเยี่ยมมากๆนะฮะเนี่ยถ่ายด้วยเลนส์แบบ วายมากๆนะฮะก็อันนี้เป็นภาพอาหารนะที่เราถ่ายเห็นว่าสีสันเนี่ย ยอดเยี่ยมมากๆเหมือนกันนะฮะคือถ่ายออกมาแล้วสมเป็นมือถือ สองหมื่น นะฮะที่ดีมากๆแล้วก็ ยอดเยี่ยมนะฮะบอกเลยว่ายอดเยี่ยมจริงๆ สำหรับตัวนี้นะฮะตัวของ เลนส์ super wide ที่เราทราบไปนะฮะที่เราเล่นกันโอเคนะฮะ เราสามารถปรับโหมด manual ได้นะฮะเวลาเราปรับโหมด pro นะฮะ ก็ยังสามารถใช้เลนส์ wide ได้อยู่ด้วยเหมือนกันนะเห็นไหมเจ๋งมาก เลนส์เอ่อตัวเลนส์ เอ่อตัวกล้อง pro นะก็จะปรับ white balance นะฮะโฟกัสนะฮะ ไกลๆชดเชยแสง ไอ เอส โอ นะฮะสามารถดันได้สูงสุดถึง สามพันสองร้อย นะฮะ แล้วก็การหยุดนะฮะปรับได้สูงสุดถึง สามสิบ วินาทีนั่นเองนะฮะ จริงๆ จริงๆต้องบอกลูกเล่นกล้องเนี่ยมันเยอะมากนะฮะอันนี้คือเลนส์แบบ super wide นะดูจะปรับแบบเป็น wide ให้ ก็คือประมาณนี้นะพอเราปรับเป็น super wide คุณดูนะ ปุ๊บมันก็จะมันมันกว้างขึ้นไปอีกเห็นปะ คือเห็นไหมมันจะแบบกว้างมากแล้วมันกว้างจริงๆคือมันกว้างแบบ กว้างมากอะนะฮะก็โหมด beauty อะไรก็ทำได้เนียนขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ดูรูปถ่ายเลยละกันไม่ต้องมาดูหน้าดูตอนนี้ละเดี๋ยวให้ดู รูปถ่ายจากกล้องหน้าเลยละกันนี่คือรูปถ่ายจากกล้องหน้านะฮะโหมด beauty เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีขึ้นมากๆนะฮะก็คือมันก็มันก็ยังเป็นสไตล์เกาหลีอยู่คือมันจะไม่คมมันจะไม่คมเนียนเหมือนกับพวกมือถือจีนอย่างพวก Oppo หรือ Vivo นะฮะแต่ว่าตัวเนี้ยมันก็ดีมากแล้ว แต่เราชอบความเป็นเลนส์วายมากกว่าอันนี้คือสิ่งที่มือถืออีกหลายๆรุ่นยังให้ไม่ได้แล้วรุ่นนี้มันให้ ความกว้างในการถ่ายรูปที่แบบ กว้างจริงๆแล้วดูดีมากๆดูดีมากๆจริงๆคือ คุณจะรู้เลยว่าการถือมือถือ ไปเครื่องเดียวนะฮะถือมือถือไปเครื่องเดียวเลยนี่คือในที่แสงน้อยก็ถือว่าโหมด beauty ทำดีมากนะฮะการถือมือถือเครื่องเดียวไปเที่ยวเป็นไปได้ทุกวันนี้เป็นไปได้แล้วหยิบมือถือเครื่องนี้ไปกล้องหน้าเลนส์วายขนาดนี้กล้องหลังเลนส์วายขนาดนี้แล้วถ่ายรูปออกมาได้เกรดนี้เกรดนี้นะฮะหนูดีมากนี่ เอช ดี อาร์ ฮะสวยมากๆสวยมากๆฮะ อันนี้ออกเป็นภาพเปรียบเทียบนะฮะอันนี้เป็นแบบเลนส์ธรรมดานะฮะก็คือใช้แบบเลนส์ปกติถ่ายนะฮะพอเปลี่ยนเป็น super wide ปุ๊บก็กว้างแบบนี้เลยต่างกันมากปะต่างกันมากเลยเนาะ เนี่ยจากรถที่แบบตรงนี้ปุ๊บก็โอ้โหเพิ่มระยะขึ้นมาอีกเยอะมากๆเลยแล้วก็ถึงจะเป็นเลนส์วายแล้วความคมชัดอะไรก็ยังถือว่าพอใช้ได้นะฮะคือ มันมันจะไม่คมเท่าเลนส์ปกติฮะแต่ว่ามันก็ถือว่าสวยมากๆแล้ว โดยรวมเรารู้สึก ประทับใจมากนะฮะการไล่สีของแสงกล้องต่างๆเราบอกเลยว่าทำออกมาได้แบบดีจริงๆนะฮะคือเรากล้าพูดเลยว่าดีจริงๆดีหมดทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยนะฮะดีจริงๆนอกจากนั้นนะฮะการที่เราใช้เลนส์วายแบบนี้ในการถ่ายถ่ายวิดีโอนะฮะเราสามารถใช้เลนส์แบบที่เป็นมุมแบบกว้างมากๆอย่างเงี้ยในการอัดวิดีโอได้ด้วยอันนี้ยิ่งสำคัญใหญ่สำคัญยังไงคุณรู้ไหมฮะเวลาณดุดแบบถ่ายคุณโยโย่ณดุดจะให้ดู ถ่ายคุณโยโย่แบบ นั่งรีวิวอาหารอยู่ในนี้โอเคณดุดนั่งอยู่แค่ฝั่งตรงข้ามกันใช้ ใช้เลนส์วาย
ชื่อร้านเพราะไม่แน่ใจจริง
ใช้เลนส์วายถ่ายคุณดูฮะว่ามัน นดุดใช้เลนส์วายถ่ายให้คุณโยโย่คุณเห็นไหมว่ามันกว้างแค่ไหนแล้ว เนี่ยคือนดุดอยู่แค่แบบฝั่งตรงข้ามคุณโยโย่เองอะแต่เราสามารถเก็บภาพได้กว้างมากๆจริงๆคือ มือถือเครื่องเดียวเอาไปเที่ยวตอนนี้คือแบบอยู่เลยอะ เสียดายจริงๆรุ่นนี้น่าจะอยู่ในไทยเนาะนดุดจะไปหามาใช้อีกให้ได้คือแบบโอ้โหมัน เนี่ยเราไม่คิดว่ามันจะใช้จุดนี้กับ การถ่ายวิดีโอได้ด้วยปรากฏเฮ้ยทำได้แล้วแบบทำได้ดีมากด้วยก็เลยกลายเป็นจุดขายจุดหนึ่งที่เราประทับใจมากๆนะฮะการเรามาดู setting กันนะฮะการอัดวิดีโอเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าสามารถอัดแบบ Full เอช ดี หกสิบ เอฟ พี เอส ได้ด้วยสำหรับคนที่ต้องการอัดแบบ หกสิบ เอฟ พี เอส ตัวนี้ทำได้นะฮะ แล้วก็ สามารถใช้โหมด เอช ดี อาร์ ได้อันนี้ก็คือ Photo Size ฮะสูงสุด สิบหก ล้านพิกเซลอะไรก็ว่ากันไป ตรงนี้คิดว่าทุกคนไม่ได้อยากรู้อะไรทุกคนอยากรู้เรื่องคุณภาพภาพถ่ายกันอยู่แล้วนะซึ่งเดี๋ยวหลังคลิปเราได้ดูแน่นอนว่า คุณภาพภาพถ่ายเนี่ย มันดีเหมือนที่นดุดพูดหรือเปล่านะฮะแล้วเราเชื่อว่าถ้าเกิดว่าคุณไปถามผู้ใช้ LG V ยี่สิบ ในประเทศไทยไม่ว่าจะคนไหนก็ตามแต่เขาจะบอกว่ามือถือของเขาอยู่ในระดับสุดยอดเครื่องหนึ่งเท่าที่นดุดเคยจับมาบนโลกผมบอกอย่างนี้ได้เลยนะฮะ โอเคก็ที่เหลือๆก็คงเป็น Themes นะฮะเป็นอะไรที่แบบทั่วๆไปคงไม่ได้พูดอะไรนะฮะเรื่องความเร็วสุดยอดคราวนี้มาลองเรื่องเสียงนะฮะตัวนี้มีการอัดเสียงแบบ เอช ดี Audio Recorder ด้วยซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องทำคลิปแยกออกไปเพราะว่าการใช้เสียงเพลงเข้ามาใน YouTube มันเสี่ยงติดลิขสิทธิ์เยอะนะฮะ พอดีว่าตัวนี้แถมหูฟัง บี แอนด์ โอ มาให้ด้วยแต่ว่านดุดไม่มีนะฮะนดุดก็เลยจะใช้หูฟังอื่นละกันในการฟังเพลงแทนนะฮะก็ลองเปิด YouTube เนาะก็อย่างที่พูดไปนะพอจะเข้า YouTube ปุ๊บเราสร้างเมนูลับไปแล้วใช่ไหมเราก็กดจากมุมนี้ได้เลยนะฮะเป็นไงเจ๋งปะล่ะอ่ะโอเคนุชจะลองฟังเพลงของ The Flamingo นะเป็นนี้ชื่อเพลงว่ายังนะฮะก็โปรโมทให้ลูกศิษย์หน่อยเพลงนี้เพราะมากๆและดนตรีล้ำมากๆเลยโอเคเราก็ไม่รู้จะอธิบายเรื่องเสียงยังไงนะฮะพอเราฟังทั้งแบบ Hi-Fi Quad ดี เอ ซี นะฮะแล้วก็แบบ ปกตินะฮะก็พอเราหูฟังออกมันก็จะหายไปนะก็เรารู้สึกว่าเสียงมันค่อนข้างใส บี แอนด์ โอ เนี่ยเราไม่รู้หรอกนะว่าเอกลักษณ์เป็นยังไงเราเอาจากที่หูเราได้ยินนะเพราะว่าทุกคนก็คงจะทราบว่าเราก็เล่นดนตรีเป็นก็มันจะออกใสๆฮะเคลียร์แต่ว่าในขณะที่เบสอะเบสมันดีดแบบใสๆอะมันไม่ได้แบบ อื้ออึงหรือว่าหนักแบบตุ้มตุ้มตุ้มนะฮะแต่รับรองว่าเสียงแหลมเนี่ยไม่ดีดบาดหูแน่นอน บี แอนด์ โอ เราว่าถ้าเราฟังเพลงมาก็เดี๋ยวแอบบอกว่าไปลองมาแล้วจริงๆเดี๋ยวจะหาว่าขี้โม้นี่นี่ฮะไปลองมาแล้วหูฟัง บี แอนด์ โอ ไปลองมาแล้วจริงๆแล้ว ตัวเนี้ยนะฮะราคาก็แพงอยู่นะ สี่พัน ดอลลาร์ฮ่องกงก็ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหมตีสักห้าแล้วกันตีสัก สี่จุดห้า ก็ตีสักสี่ก่อน สี่สิบหกก็หมื่นหก หมื่นหก เกือบสองหมื่นอ่ะหมื่นเจ็ดอ่ะประมาณเนี้ย นะฮะฟังตัวหมื่นเจ็ด เออเสียงมันแบบมันเคลียร์ บี แอนด์ โอ เป็นเป็น เป็นเสียงที่เรารู้สึกว่าฟังแล้วมันเคลียร์แล้วมันไม่แหลมเลยอ่ะมันไม่แหลมเกินไปแล้วมันก็ ฟังดีมากๆก็โอเคนะคือเราว่าเราโอเคแต่ว่าเราในความรู้สึกของเราเรายังชอบเสียงของ เอช ที ซี มากกว่าแต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะฮะดีมากๆแล้วตัวหนึ่งแล้วแต่คนชอบเรื่องเสียงเพลงเป็นรสนิยมนะฮะบังคับกันไม่ได้หรอกมันก็คล้ายกับบังคับให้ใครไปรักกันไม่ได้อะฮะ เนาะ โอเคนะฮะนี่คือ LG วี ยี่สิบ นะฮะส่วนรายละเอียดอื่นๆนะอย่างเช่นการอัดเสียง หรืออะไรต่างๆเนี่ยต้อง รอดูคลิปอื่นๆต่อๆไปถ้ามีโอกาสนะฮะ เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์อะเปิดเพลงอะไรก็ติดลิขสิทธิ์อัดอะไรก็ติดลิขสิทธิ์เราก็ไม่รู้จะอัดอะไรเพราะว่าอัดอะไรไปก็ติดลิขสิทธิ์ไปหมดนะฮะขอบคุณทุกท่านมากฮะที่ติดตามนี่คือ LG วี ยี่สิบ นะฮะเราเชื่อว่าทุกคนจะชอบนี่คือมือถือที่แบบเครื่องเร็วฮะไหลลื่นมากไม่มีสะดุดเลยนะฮะลื่นมากๆกล้องดีหมดทั้งหน้าและหลังฟังเพลงเพราะลำโพงเสียงดัง คุยโทรศัพท์ก็ชัดไมโครโฟนก็ดีนะดุดลองมาหมดแล้วทุกอย่าง everything ใส่ซิมนี่มีซิมด้วยโทรออกเป็นเรื่องเป็นราวใช้จริงจังเป็นเรื่องเป็นราว Android เจ็ดจุดศูนย์ นะฮะเพิ่มเมมได้ครบครันแล้วก็ยอดเยี่ยมการทำงานรวดเร็วแบตเตอรี่ก็ถือว่าทนมากด้วยนะฮะตั้งแต่review มาจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือ เก้าสิบเก้า ไม่สะเทือนเลยดีกว่าคือแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างทำมาได้ดีมากๆนะฮะแบบ สามพันสองร้อย เองเหรอพี่จะพอเหรอคือเราว่าก็หนึ่งวันสำหรับเราพอนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันก็จะเปลืองหน่อยแต่ว่าก็ ถือว่าทำได้ประทับใจใน สามพันสองร้อย ละกันนะฮะนี่คือมือถือที่กำลังจะเข้ามาท้าชิงใน StepGeek นะฮะ Best of the Year ปี สองพันสิบหก ด้วยนะดูได้ลองจับหลายๆรุ่นแล้ว Pixel นะฮะได้จับแล้ว เอช ที ซี สิบ OnePlus สาม OnePlus สาม ที่นะฮะแล้วก็ Mate เก้านะฮะทุกคนได้ดูreview นะดูได้จับมาเกือบหมดแล้วก็ ประทับใจนะประทับใจเกือบทุกรุ่นเลยแต่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ารุ่นไหนนะฮะสุดท้ายแล้วจะครองตำแหน่ง Best of the Year สองพันสิบหก ในแต่ละด้านไปนั่นเองนะฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาฮะนี่คือ LG วี ยี่สิบ และนดุจเชื่อว่าทุกคนรู้และสัมผัสได้ว่ามันเจ๋งแค่ไหนสวัสดีฮะ นี่คือการวิดีโอนะของ LG V ยี่สิบ นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เดินไปด้วย ถ้าจำไม่ผิดก็มีแบบ หกสิบ เอฟ พี เอส นะฮะ ตัวนี้เนี่ยกล้องหลังเป็นกล้องคู่นะฮะ สามารถที่จะแตะ นะฮะ เพื่อเปลี่ยนเป็นเลนส์แบบเหมือนกว้างขึ้นได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวทำให้ดู หนึ่ง สอง สาม กดปุ๊บไวเลย sorry อ่ะ อันนี้ฮะ เปิดมาปุ๊บก็จะกลายเป็นเลนส์ไว <laughs> เดินชนเขาไม่จริงไม่ได้ชนหรอกฮะ เดินขวางเขามากกว่า นะเขาจะด่าเราได้ นี่ฮะ แสงตอนกลางคืนนะฮะ ชมพูไปหมดนะฮะ ประเทศนี้ ให้มันเป็นสีชมพูนะฮะ นี่ฮะ ก็มีของขายฮะ ตรงนี้ที่เราอยู่คือ Lady Market นั่นเองนะฮะ โอเคนะฮะ ใกล้จะครบหนึ่งนาทีแล้ว คือเขาเรามาตอนเขาจะปิด ยิ่งข้ามมาอร่อยมากนะฮะ โอเค ก็ มันทำให้เราสามารถถ่ายรูปได้แบบนี่ทางบอกว่าถ่ายวิดีโอได้แบบ ในมุมที่กว้างขึ้นนะฮะ ที่เราแบบเราไม่ต้องถอยไปไกลอ่ะ มันมีประโยชน์นะ เนี่ยฮะ สีสัน ครับครับครับ ครับครับพี่ ครับพี่ครับ โอเคฮะ โอเคเนาะ งั้นก็ตามนี้นะฮะ นี่คือวิดีโอของ LG V ยี่สิบ นั่นเอง ส่วน review อื่นๆก็คงได้ดูแล้วนะจ๊ะ